คุณป๋าครับ เห็นว่าช่วงนี้เป็นวิกฤตรถยนต์มือสอง แต่ทำไมยังเห็นคุณป๋าส่งรถยนต์ให้ลูกค้าแทบทุกวันเลยครับ
ใช่ครับลูก ตอนนี้เป็นวิกฤตรถยนต์มือสองนะครับ แล้วก็คุณป๋าต้องบอกก่อนเลยว่า คุณป๋าเนี่ยเคยผ่านมาหลายวิกฤตมากๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตน้ำมันนะครับ วิกฤตรถคันแรกนะครับ วิกฤตโควิดนะฮะ โรคระบาดโควิดเนี่ย แล้วก็มาวิกฤตรถยนต์มือสองเนี่ย อะไรที่ทำให้เราผ่านวิกฤตมาได้ทุกครั้ง และทำให้เรายังขายดีแบบทุกวันนี้อยู่เนี่ย คุณป๋าจะบอกสาเหตุให้ฟังเลยว่าหนึ่งเลยเนี่ยนะฮะ เป็นเพราะว่าลูกค้าให้ความเชื่อมั่นในบริษัทของเรานะครับ เชื่อมั่นในคุณภาพสินค้าของเรา เชื่อมั่นในคุณภาพทีมขายของเรานะฮะ เชื่อมั่นในการให้บริการของเรานะฮะ นี่เป็นข้อที่ 1 และข้อที่2นะครับลูก เรามีธนาคารชั้นนำนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงศรี ธนาคารธนชาต ธนาคารเกียรตินาคิน ธนาคารทิสโก้ พร้อมที่จะอนุมัติสินเชื่อให้กับลูกค้าของเรานะฮะ ด้วยข้อเสนอที่ดีที่สุดนะครับ ดอกเบี้ยถูกที่สุด นี่ก็เลยเป็นสาเหตุนะครับ ที่บูเห็นช่วงวิกฤตรถยนต์มือสองเนี่ย เราก็ยังขายดีสามารถส่งมอบรถให้กับลูกค้าได้ทุกวันอยู่ นี่เป็นสาเหตุหลักๆเลยครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ รถยนต์มือสองเจ้าของขายเองซื้อกับผม นิเวศ ปีตกุล